คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยกับบิวณัฐพลกับรายการ IPM Update สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดขุนอินทรประมูลจังหวัดอ่างทอง กับในงาน Amazing ไทยเท่อ่างทองต้องลองเอง ภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับ Mono Next และบริษัทในเครือ จัดกิจกรรมท่องเที่ยวครั้งใหม่ โดยการชวนคนไทยกลับมาท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม และเป็นเอกลักษณ์ในโครงการ Amazing ไทยเท่อ่างทองต้องลองเอง พบกับบูธจำหน่ายอาหาร และสินค้าพื้นบ้าน เจ็ด อำเภอของจังหวัดอ่างทอง บูธสินค้าดารา การแสดงลิเกคณะกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ และพร้อมร่วมชมกิจกรรมชิงรางวัลต่างๆอีกมาก
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
พร้อมด้วยวิรดาวงศ์เทวันนะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง
ก็ จะเริ่มให้ความสนานกับท่านผู้ชมตั้งแต่
ททท
วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่
ส่งมอบศิลปินฝ่ายนางออกสู่และในการแสดงเป็นการไร่รำทำการถวายมือเป็นการเคารพต่อสถานที่
ได้เห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวภายในประเทศ และก็พยายามที่จะจัดให้มีการท่องเที่ยว
และนำบริการแสดงจากทีมงานของเราสู่
ใน ลักษณะแบบนี้เนี่ยในจังหวัดที่เป็นเมืองรอง
ณ บัดนี้เป็นต้นไปครับ
ในหลาย ๆจังหวัดนะครับก็ต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจัดที่จังหวัดอ่างทอง มาช่วยกันประชาสัมพันธ์จังหวัดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นของคนทั้งประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้มีโอกาสแสดงให้เห็นถึงสถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดอ่างทองหลายที่และถือโอกาสตรงนี้นะครับเชิญชวนพี่น้อง
ศิลปินฝ่ายนางครับ ต่อไปรับใช้
คนไทยทุกคน
บรรดาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพี่น้องและดำเนินการแสดงและก็เป็นการ
ให้มาร่วมกันเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองยังมีอีกหลากสิ่งหลายอย่างครับที่
รำถวายมือเคารพต่อสถานที่
เป็นที่น่าสนใจก็ถือโอกาสตรงนี้เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองครับ
แด่พระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา
ถามด้านทททบ้างค่ะต่อไปจะมีโครงการอะไรที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
เทวาอารักษ์ผู้ปกปักรักษา
ครับผมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดขุนอินทประมูลแห่งนี้
ตามเมืองรองต่างๆทั่วประเทศนะครับ
สิ่งที่ทีมงานรู้บ้างไม่รู้บ้าง
รวมทั้งกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวนะครับ
เราเพียง รับรู้ว่าทีมงานของทวีปเทวันวงศ์เทวันกุ้งสุธิราช
ส่วนในแผนตลาดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของชุมชนแล้วก็เมืองรองเป็นหลักแล้วก็การท่องเที่ยว
พร้อมด้วย นิรดาวงศ์เทวันส่งมอบศิลปินฝ่ายลาม
ในวันธรรมดานะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับออกเดินทางทั่วเที่ยวประเทศไทย
ต่อไปได้นำทำการถวายมือเป็นการเคารพต่อสถานที่ในการแสดง
ออกไปเมืองออกไปเที่ยวเมืองไทย
ณช่วง
นะครับเพื่อช่วยเมืองไทยนะครับเราจะมีแคมเปญออกมาเร็วๆนี้นะครับเลยเชิญชวนให้ท่องเที่ยวทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวันธรรมดาเราอยากฝากทุกท่าน
ต่อจากนี้ไปครับ ขอบพระคุณทุกฝ่ายครับที่
อยากให้เดินทางท่องเที่ยววันธรรมดาให้เพิ่มมากขึ้นครับ
ร่วมกัน จัดงานแล้วก็ติดต่อผลงานการแสดงจากทีมงานของทวีปธรรมวงศ์เทวัน
อยากให้ฝากถึงการท่องเที่ยวนิดนึงค่ะการท่องเที่ยวแห่ง
กุ้งสุธิราช
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับ
นิรดาวงศ์เทวันในการแสดงในวันนี้นะครับ
ให้หันมาช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสถานการณ์ของประเทศแบบนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนนะครับ
ทุกการแสดงคอนเสิร์ตและการแสดงลิเก สองรูปแบบกับผลงานการแสดงครับ ในงาน
ให้ออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ออกมาท่องเที่ยวกัน
Amazing ไทยเท่
ที่จังหวัดอ่างทองนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองรองนะครับ
อ่างทอง ต้อง
ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ลองเอง นะครับ
แล้วก็มีสิ่งที่
มีมากมายหลายอย่างด้วยกันที่
น่าสนใจมากมาย ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ
ท่านผู้ชม
ให้มีโอกาสได้แวะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองด้วยครับ
สามารถที่จะได้ไปซื้อหาของดีเมืองอ่างทอง
พี่แอนคะครั้งต่อไปเป็นที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
และกราบนมัสการ
อ๋อครั้งต่อไปเราจะมีไปจัดที่หาดใหญ่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็อยากชวนทุกคนมาเที่ยวที่อ่างทอง
สิ่งประดิษฐานที่อยู่ในบารมีวัดขุนอินทประมูลแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าทั้งทีมงานเองหรือทีมข่าวที่เราลงมาเรารู้สึกประทับใจว่าเมืองอ่างทองเล็ก ๆ แต่มีของที่ยิ่งใหญ่ที่อยากให้ทุกคนเข้ามามาแล้วมาอีกได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีกิจกรรมต่างๆ เข้ามาเยอะก็เลยอยากให้ชวนมาเที่ยวอ่างทองค่ะ ปลอดภัยจากโควิดแน่นอนค่ะ
กิจกรรมวันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็จะมีลิเกนะคะวันพรุ่งนี้จะเป็นหนังกลางแปลงสามมิติซึ่งจะเป็นครั้งแรกของที่อ่างทองที่เราจะได้ดูหนังระบบสามมิติอะค่ะ
จากผลงานการแสดงช่วงแรกก็การแสดงคอนเสิร์ตครับ เป็นมินิคอนเสิร์ต ช่วงแรกและช่วงที่สอง กับการแสดง
ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมท่านผู้ชมกับภาพบรรยากาศภายในงาน Amazing ไทยเท่อ่างทองต้องลองเอง ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมคอยติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้นะครับผมกับรายการ IPM Update ยังไงก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีคอดีพีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ